ครับสำหรับการจัดตั้งธนาคารโรงเรียน PJL Bank ของโรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก ก็มีความเป็นมาก็คือการเกี่ยวกับการฝากเงิน ของเด็กนะครับปกติเราให้คุณครูประจำชั้นเป็นคนรับฝากเงิน ของเด็กทุกวันเสร็จแล้วก็นำมารวมกันแล้วก็ไปฝาก ในสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษ แต่ว่าการดำเนินการรูปแบบนี้มันก็เกิดปัญหาก็คือ ผู้ปกครองฝากเสร็จแล้วก็เมื่อมีความจำเป็นก็จะถอน ก็ทำให้ยอดเงินฝากของเด็ก มันไม่ได้สะสมไม่เป็นมรรคเป็นผล แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือ การ คิดดอกเบี้ยให้กับเด็กซึ่ง ไม่มี รูปโปรแกรมในการคำนวณคิดดอกเบี้ยก็ ทำให้เป็นปัญหาการในการปฏิบัติโรงเรียนก็เลยมาคิดกันว่า เราจะทำยังไงที่จะให้ มันเป็นรูปแบบของการฝากที่เป็น สากล ก็ได้ โปรแกรมการฝาก School Bank Saving ของคุณสิริพงษ์จันทร์กระจ่างซึ่งท่านได้แบ่งปันไว้ในอินเทอร์เน็ตก็เอามาใช้ในโครงการตัวนี้ ก็ทำให้ระบบการฝากการออมใกล้เคียงกับ ระบบของธนาคาร เราสามารถตรวจสอบดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนให้กับคนฝากเงินให้กับเด็กนักเรียน ให้กับครูบุคลากรได้ตลอดเวลาก็ทำให้ โครงการนี้กระตุ้นการออมของเด็กแล้วก็สร้างนิสัยการออมได้เป็นอย่างดีครับ
โรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการเข้ากับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยได้ให้ผู้เรียนถอดบทเรียน และลงสู่การปฏิบัติในรูปแบบการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 8 ฐาน และฐานการเรียนรู้ที่ 9 คือ PJL Bank ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้น ในฐานการเรียนรู้ PJL Bank เป็นการจำลองระบบธนาคารมาใช้ในโรงเรียน โดยทางโรงเรียนได้ใช้โปรแกรม School Bank Saving มาใช้ในการดำเนินงานของระบบธนาคาร ซึ่ง PJL Bank จะมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบดำเนินงานฝ่ายต่างๆของธนาคาร ขั้นตอนที่ 2 ทางธนาคารได้ประชาสัมพันธ์ให้คณะครูบุคลากรและนักเรียนทุกคนได้รับทราบ สำหรับนักเรียนที่มีความประสงค์จะฝากเงินกับ PJL Bank ก็จะได้กรอกใบสมัครฝากเงินกับทางธนาคาร ขั้นตอนที่ 3 คณะกรรมการฝ่ายรับฝากเงิน ก็จะเปิดทำการรับฝากเงิน โดยเปิดทำการใน 1 วันจะเปิดทำการอยู่ 2 ช่วงเวลาก็คือ ช่วงเวลาแรก จากเวลา 7:30 น.ถึง 8 น.และช่วงเวลาที่ 2 ก็คือช่วงเวลา 12:30 น.ถึง 13 น.โดยให้ทางคุณครูบุคลากรหรือนักเรียน ได้เขียนใบฝากเงิน โดยทางธนาคารจะนำใบฝากเงินไปประจำชั้นไว้สำหรับท่านใดที่ต้องการจะฝากเงินก็สามารถที่จะนำใบฝากเงินเขียนให้เรียบร้อย แล้วนำใบฝากเงินพร้อมกับสมุดคู่ฝาก ไปยื่นฝากเงินกับทางธนาคารตามช่วงเวลาที่ได้ระบุไว้ ขั้นตอนที่ 4 คณะกรรมการฝ่ายบัญชีและระบบข้อมูลก็จะจัดทำบัญชีรับฝากและระบบข้อมูลตามโปรแกรม School Bank Saving ในระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานบัญชีจะมีดังนี้ 1. สมุดบัญชีเดินเงินรายวันประจำชั้นเรียน 2. แบบสรุปการฝากเงินรายวัน 3. แบบสรุปการฝากเงินนำส่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครู โดยใน1สัปดาห์ ในทุกวันศุกร์เจ้าหน้าที่จะนำเงินส่งฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ขั้นตอนที่ 4 คณะกรรมการฝ่ายตรวจสอบบัญชี จะทำการตรวจสอบบัญชีและระบบข้อมูลของธนาคาร หลังจากนั้นก็จะสรุปรายงานให้ผู้บริหารได้รับทราบในทุกสิ้นเดือนและทุกสิ้นปี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนมาลูก
ไปฝากเงินค่ะ
ไปฝากเงินมา ฝากธนาคารอะไรอ่ะ
ธนาคาร PJL Bank ค่ะ
ไหนดูโชว์ได้ไหมอ่ะ มีเงินฝากเท่าไหร่ โชว์คุณครูเปิดโชว์หน่อย ไหนยานินมีอยู่เท่าไหร่ลูก
6,422 ค่ะ
อ๋อ เอาน้องปายล่ะ น้องปาย
มี 1,504 บาท
โชว์หน่อยโชว์หน่อย แล้วก็น้องขวัญล่ะลูก
6,135 บาท
ฝากทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวัน ปกติเราจะฝากตอนไหนลูก
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงใช่ไหมคะ ทานข้าวเสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีไหมได้ออมทรัพย์ทุกวันดีไหมลูก
ดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไง ให้ฝากทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเอาดีมากลูกดีมาก ฝากไว้แต่เด็กโตขึ้นจะได้มีทุนการศึกษา โอเคนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สมุดบัญชีออมทรัพย์ครับ เด็กชายคุณธรรมบุญมาจูครับ
นี่คือสมุดออมทรัพย์ของพวกผมครับ